เด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูมาปูคนสวยอีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาวกสุดาสำโซค่ะ สอนอยู่ชั้นบริบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวค่ะลูก เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะลูก สัปดาห์ที่สามสิบสองค่ะลูก หน่วยการเรียนรู้เติบใหญ่เพราะเมล็ดข้าวค่ะลูก อ่าเด็กๆ อยากเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ นั้นไปชมคลิปวิดีโอกับคุณครูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องข้าวกันค่ะ ในหน่วยการเรียนเติบใหญ่เพราะเมล็ดข้าวค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำนาก่อนนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำนานะคะ ขั้นตอนแรกคือการไถนาค่ะ ชาวนาจะไถนาเพื่อเตรียมดินสำหรับเพาะปลูกข้าวค่ะ จากนั้นชาวนาก็จะทำการปลูกข้าว หรือเรียกกันว่าการดำนาค่ะ เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าว และนำข้าวไปเก็บไว้ในยุ้งฉางค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูลักษณะของต้นข้าวกันค่ะ รวงข้าวนะคะ รวงข้าวคือช่อดอกของข้าวค่ะ จะเป็นส่วนที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปรับประทาน ใบข้าวค่ะ ใบข้าวจะมีลักษณะใบยาวเรียวค่ะ ลำต้นค่ะ ลำต้นของข้าวนะคะ จะมีลักษณะเป็นโพรงตรงกลางและแบ่งเป็นปล้องๆค่ะ รากค่ะ รากของข้าวนะคะ จะมีลักษณะเป็นฝอยเล็กๆ ฝังอยู่ใต้ดิน เพื่อใช้ยึดลำต้นกับดินค่ะ เด็กๆคะ ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักชนิดของข้าวกันค่ะ ข้าวขาว สำหรับข้าวขาวนะคะ จะมีลักษณะเมล็ดเรียวยาว มีสีขาว เมื่อหุงสุกแล้วจะค่อนข้างร่วนค่ะ เมล็ดข้าวไม่ติดกันค่ะ ต่อมาค่ะ ข้าวหอมมะลิ สำหรับข้าวหอมมะลินะคะ มีลักษณะเมล็ดเรียวยาวสีขาวเหมือนกัน แต่เมื่อหุงสุกแล้ว ข้าวจะมีกลิ่นหอมค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ จะมีลักษณะเมล็ดเรียวยาว สีขาว เมื่อหุงสุกแล้วนะคะ เมล็ดข้าวจะเหนียวเหนียวติดกันค่ะ เราจึงเรียกว่าข้าวเหนียว ต่อมาค่ะ ข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ สำหรับข้าวเพื่อสุขภาพจะเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะ ให้สารอาหารและกากใยมากมายค่ะ เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวแดง และข้าวก่ำเป็นต้นค่ะ
เด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เติบใหญ่เพราะเมล็ดข้าว เป็นยังไงบ้างคะอ่าเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ อย่าลืมนะทำให้ครบทุกใบเลยนะคะ แล้วทำให้สวยจะได้สี่ดาวอ่าคุณครูล้อเล่นค่ะลูก มีแค่สามดาวเท่านั้นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวเท่านั้นนะคะ เด็กๆคะแล้วออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ ป้องกันโรคโควิดนะคะ อ่า นั้นคุณครูปูขอลานะคะลูก บ๊ายบาย